Open up the champagne, pop. It's my house, come on.
สวัสดีครับ ผม
I always find my mark.
ซีมอน ลูกครึ่งครับ อาจจะพูดไม่ชัดก็ต้องขอโทษนะครับ วันนี้เราอยู่กับ Violet โอเค อันนี้เป็นอาการอัดไมค์ครั้งแรกของผมนะฮะ <laughs> โอเค สิ่งแรกที่ควรจะออกใครๆก็รู้กันอยู่แล้ว เพราะมันมีแนะนำตรงหน้าจอด้าน ซ้าย
Let me take the shot.
มา ตอนนี้อยู่เลนบนนะฮะ เจอไอ้ผีโครงกระดูก โอเค ยิงยิง ถ้าเรื่องกดดันนะฮะ ไม่ต้องถาม ผมระดับตำนาน โอเค เรายิงมันอย่างเดียวฮะ โอเค โอเค
I never miss a shot.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รอตังค์ฮะ โอเค ซื้อรองเท้ารองเท้า ไปอ่ะอ่ะอ่ะ ตื่นเต้นนะฮะ เลยกดช้าๆ ต้องขอโทษด้วย ทำไร ทำไร แหม อย่าให้เผลอเราเป็นอย่างเงี้ยไง เลยต้องเผลอ เผลอเราเป็นอย่างเงี้ยไง โดดมาดิ โดดมาดิ โดด <laughs> โอเค โอเค ยิง โอเค ยิง
Acquiring target.
จะแม่งจะฆ่าผมให้ได้เลยอะโธ่ ผมไม่ใช่สายแก๊งนะฮะ ต้องรอป้อมแตก ต้องดูสถานการณ์ไปก่อน โอเค ยิงยิง นี่ก็ดักแต่ในป้อมอย่างเดียวเลย แม่งอยู่ในพุ่มนะฮะ อ๋อ นี่ไง ต้องระวังนะฮะ เอามัน เอามันกลับบ้านให้ได้ก่อน ยิ เฮ้ยแม่งจะเอาให้ได้เลยเว้ย
It's all skill.
อะไรของลิงอ่ะ ห้าวเหรอ ห้าวเหรอฮะ เอามันดิ เอามันดิ อยู่ไหน เยอะฮะ เยอะ อือหือ ยิงดิ โอเค โอเค ตบ โห
This
เยอะเกิน
was unexpected.
โทษนะ อ๋อ เปิดมาก็ตายซะแล้ว ชิปหาย My God ออกแม่งสองชิ้นเลย ตานี้เป็นตึงๆตึงมากเลยฮะ บอกตรงๆ
Guess who's back?
เปิดมาก็ตายซะแล้ว <laughs> ไม่สวยเลยเว้ย ไม่สวย เกมนี้คงจะยาวนะ ดูจากสถานการณ์แล้ว โอเค
Let me take the shot.
จะเราจะอยู่ในโหมดแรงนะฮะ แรงกลิ้ง โอ้ยนี่แม่งจะเอาผมอย่างเดียวเลยเว้ย
I never miss a shot.
อืมอืม ผมเข้าไปเอาคลิปไม่ได้โห ติด ขอบัฟหน่อย โอเค เปิดมาก็โดน first blood แล้ว
Acquiring target.
ต้องระวังลิงนะฮะ โอ้โห
An ally has been defeated.
ถอยก่อนฮะ ถอยก่อน โอ้โห โดนเอาถึงบ้านเลยเว้ย แม่งโหดกันจังวะ โอเค ตายไปหนึ่งต่อสามแล้ว โคตรเซ็งเป็ดเลยฮะ <laughs>
<laughs> It's all skill.
โอ้ ตายนี้ทำไมมันเป็นแบบ ตรึงตรึงวะ ตึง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  โอเค จะแพ้ไหมเนี่ยโด อย่าเพิ่งกดดันตัวเองฮะสู้ต่อไป
Let me take the shot.
แม่งจะเอาอย่างเดียวเลยเว้ย แม่งมีฮิว โอ้ ตอนนี้เทมรูมาดีฮะ เอาเป็นตึงๆหน่อยฮะ โอ เค
I never miss a shot.
จะเอาเป็นรองเท้าวิ่งเร็วนะฮะ ไอเทมคืนนี้ โอเค มันจะเอามังกรฮะ เราต้องป่วนมังกรไว้ก่อน ไม่ให้แม่งได้ฮะ โอเค แม่งไป
I always find my mark.
แล้ว โอเค อยากออกเลนมากฮะ แต่ออกไม่ได้ต้องดูป้อม โอเค ยิงกดดันได้ วิ่งกดดันไปก่อน ดูนะฮะว่ามันเอานี้หรือเปล่า โอเคยังอยู่ดีฮะยังอยู่ดี
<laughs> It's all skill.
จะไปกลางก็ไปไม่ได้ต้องดูป้อม โคตรเบื่อเลยหาพวกนี้เลย ยิงกดดันไปก่อน เอามาดิมาดิ ขอช่วยนะฮะกำลังเสริมหน่อยฮะ มาเยอะจริงๆ อะไรฮะลิงอะไร อย่าเยอะนะฮะ นี่ป้อมนะฮะนี่ป้อมนะฮะ โอเค ป้อมแทบจะไปบัตรแล้วฮะ แม่งจะเอา
Acquiring target.
อ้าวอย่างนี้มีบวกฮะโอเค ออกเป็นนี่นะคะดูดเลือดไปก่อน โอเค เพราะว่าเราจะโดนตีบ่อยฮะเราต้องออกดูดเลือดไปก่อนไม่อยากกลับบ้านสักเท่าไหร่โอเค ความจริงก็อยากหยาบนะ แต่ไม่เอาดีกว่าฮะ <laughs> โอเคฮะตายอีกแล้วฮะทางนู้นโอเคขอดันป้อมให้รีบจบเลยแล้วกันโอเค ฝั่งนู้นตายกันเกือบหมดแล้วฮะ ยิงยิงยิง ซัดเข้าไป
Never miss a shot.
ป้อมแตกไปเลยไม่ไหวแล้ว โอเค ปล่อยเลนได้นะฮะไปเลนกลางนี่ก่อนปะ ถึงเวลาแล้วที่ต้องแก๊งฮะ อยู่กับนี่ไปต้องเจ็ดนาทีอย่างนานเลย
Let me take the shot.
โอเค
Defend.
จะเข้ายังไงเนี่ยเฮ้ย โคตรพีดิกโอ้ย มานาก็จะหมดนะฮะโอเค มานาก็จะหมดด้วยโอ้โห ถอยตอดป้อมไปฮะ โอเคบวกแล้วฮะเอาเข้าฮะโอ้โหบวกบวกอย่างนี้มีมันฮะ หืม ไม่ตายกันนะโห แม่งไอ้ป้อมบนแตกแล้วโอเค ถอยนานจนเกินไปครับผม ไปสอนนี่ก่อนแล้วกัน ไปขอบัฟ ฟ้าก่อนนะฮะ ฟ้าฟ้าอาจจะเป็นบัฟที่สามารถทำให้แบบ skill แบบรีขึ้นเร็วนะฮะ แล้วก็เพิ่ม mana เร็วอย่างขึ้นด้วยใครยังไม่รู้นะฮะสอนไว้ก่อน โอเค เอา เอาจริงๆกันไปก่อนฮะ อ้าวอย่างนี้มีสวยฮะ อะไรฮะลิงโอเค
Target.
สวยฮะสวย อุ้ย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 จะตาย เอามาก่อนฮะ โอเค หืม ถ้าพูดไม่ชัดก็ต้องขอโทษนะเป็นโรคครึ่งฮะพูดไม่ค่อยชัดโอเค แม่งจะโดดใส่ผมเว้ย อะไรโดดอะไรใส่ผม เอาดิตายไม่ให้รู้ขี้ไปดิค่ะไอ้เสีย ต้องหยาบบ้างอะไรบ้างนะฮะโอเค มา อะไรแล้ว โอเค ยิ่งไม่อยากตัดคลิปเยอะด้วยก็สู้ต่อไปฮะโอเคมีอะไรใส่ให้หมดฮะอย่าให้เหลือ เดดดึงกับโดนนะฮะ
Let me take the shot.
เอาอะไรมาสวยกว่าเว้ย โอเคฮะสวยกว่าฮะโอ้โห โอเคโอเค มันเว้ย อือหือกลับวันนี้มาได้สวยมากฮะ แม่งปาไปกับสิบนาทีแล้วเหรอเนี่ย โคตรเร็วเลยฮะ แต่ช่วยเร็วดีกว่านี้นะ ว่าอยู่ฮะ โอเค เอาเป็นอันนี้แล้วกันขอตอนนี้ออกของช้าๆหน่อยนะฮะ สติหลุดนะฮะตอนนี้ <laughs> พูดครั้งแรกนะครับ
Skill.
โอเค โอ้โห
I always find my mark.
โหกดพีกแล้วเร็วไปหน่อยนะฮะขอโทษที นี่ไปตามมันทำไม โอเค โอเคฮะแบ่งเพื่อนบ้างฮะ ได้นะฮะคีย์ชิ้นที่สอง คีย์จะพ่อ โอเค บวกบวกบวก โอ้โห ไม่ต้องนั่นหรอกฮะถอยป้อมไปฮะถอยป้อมไป โอเค ตอบไปได้ตอบไปก่อนฮะยิงรัวๆ โอ้โห ไปฮะเรามีฮิวเลียนนะฮะ นี่แน่ได้ป้อมละ ชิวแล้วครับตอนนี้ ทีมมาดีกว่าฮะ นี่ชมทีมไว้ก่อน ต่อป้อมได้ต่อไปก่อนนะลิงฮะลิงอยู่กุ้มจุ้มไว้ก่อนฮะโอเค ไม่เป็นไรฮะ ปล่อยมันฮะ แม่งเจ้าผมไม่ได้เลยอะดูดิ ปล่อยก่อนเลย ไม่รอดแล้วฮะปล่อยก่อนเลยปล่อยมือฮะ ไอสัตว์ <laughs> เพื่อนหายหมด โอเค บัตเตอร์ไฟโดดต่อได้นะฮะตอนนี้โอเค โหโดนตีรัวๆฮะโอเคโอเคฮะบัตเตอร์ไฟโดนรัวๆนะฮะตอนนี้หืม โอเคฮะรอดครับจะรอดหรือไม่รอดฮะโดนมวยโอ้โหสามสองจบฮะ โอเค โอเคลิงก็เสือกโง่ไปตายนะฮะ จบ ทีมชิ้นต่อไปน่าจะเป็นประมาณว่าเอาเป็นนี่กันดาบมูรามาสะ
Guess who's back?
โอเค เรา พลาดแค่จังหวะเดียวโดนกับถึงป้อมเลยเย็ดแค่ เย็ดเป็ด <laughs> บ้าปะเนี่ยหัวเราะคนเดียว
Let me take the shot.
อันนี้ขอฮะเอาเวรกรรม
It's all skill.
เอามังกรนะฮะมังกร มันไม่เหมือนมังกรเลยอะ เฮียแม่งตีโห โดนไปทีเดียวครึ่งหลอดเลยเว้ย แม่งแรงเกินไปว่ะ เราต้องไปดันป้อมล่างก่อนนะฮะ นี่
I never miss a shot.
คองมันรู้สึกว่าแม่งจะเอาคองหรือเปล่าไม่ฮะมันรวมอยู่กลาง ผมไม่อยู่ด้วยเกมจะไหวไหมเนี่ยวิ่ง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  โอเค จบได้ฮะจบได้โอเค รอคลิปดันมา
I always find my mark.
รอบนี้ก่อนฮะ ไม่มีบทบาทอะไรกับเพื่อนเลยถูก ได้แล้วฮะ ดูนะว่ามันจะจบได้หรือเปล่าโอเค เกมจบแล้วฮะ แม่งกวนตีนนะฮะ พยายามจะยื้อ
Acquiring target.
โอ้ จบก็จบไม่ได้นะ โอ้โห สิบห้านาทีละ เกมแม่งช่างยืดเยื้อจริงๆ ให้กลับดีกว่า
Let me take the shot.
ลิงแม่งอย่างปวดนะฮะ ไอ้ลิงเบียนตะไลนี่แสบจริงๆ โหบ้าแม่งก็ยังไม่ให้ไอ้ชิปไอ้หืมไม่อยากพูด
I never miss a shot.
อะไรของแม่งติ๊กอะไรนักหนาวะเนี่ย ไม่ไหวแล้วนะฮะขอโทษนะฮะ รอดเหรอฮะ เอามังกรมังกือนะฮะ มังกือให้เพื่อน แค่บัน
It's all skill.
มังกรลิงลิงจะเข้าข้างหลังนะฮะ ดูดิลิงจะรอดหรือเปล่า ผมไปถึงนี่ก็เกมโอเคฮะ แล้วลิงเวียนตะไลไปแล้วนะฮะ เกมจบได้แล้ว โอเค
I always find my mark.
จี จี ครับจี จี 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 ครับ